สวัสดีจ้ามาดูอีกสูตรแม่นๆ พรุ่งนี้ อีกสองวันก็จะ จบจุดจบมันแล้ว ไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยดูกันเลยเรามาเอาแบบง่ายๆกันนะวันนี้ ทำแบบง่ายๆกันนะ วันนี้ ทำแบบง่ายๆก็คือ ประจำวันที่ หนึ่งทับสิบสองทับหกหก เลขที่ออกก็คือหกสี่ เห็นบ่ สี่สี่หก ย้อนดูย้อนดู ล่างไปที่สี่สี่ เราจะใช้หลักหน่วยอย่างเดียว หน่วย บวกสาม เท่ากับเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับง่ายๆก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองสามหางบอ เพราะว่าเลขที่มาก็คือ หกบวกสี่ก็ศูนย์หนึ่งสี่ ห้า หกเก้า มีห้าหลักสิบ มีหนึ่งมีศูนย์มีสี่ ตอนนี้แหละหลักร้อยของเราก็ หลักร้อยของเราก็ เก้า นี่แหละแต่มันมาออกเก้าด้วย เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง หกบวก สามเป็นเก้า <laughs> เลขร้อยไปเอาตรงโน้นแหละ เลขที่หลักร้อยไปเอาตรงโน้น ตรงนี้ตรงนั้นคอยดูนะ วันนี้มันจะแม่นไหม ย้อนหลังถูกหมด จะเดินหน้าจะเข้าไหม เลขเดียวก็คือห้าหนึ่ง ต่อมาเลขเดียวก็คือ เก้าห้าหนึ่งบวกสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งบวกสี่เป็นห้า หกเก้า ซึ่งมีหลักเก้าตัวเดียว ศูนย์หนึ่งสี่ หก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้ามีเก้าด้วยหลักร้อยมันมาที่เก้า ศูนย์เก้า จะมาที่เก้า เก้าศูนย์ เพิ่มหลักร้อยหลักร้อยไม่มีมีตัวนี้เก้า เก้าเก้าหนึ่ง เก้า เก้า สี่ ไปที่เก้าศูนย์นะคะ เก้าเก้าศูนย์ อืมสูตรง่ายๆก็ทำไวๆ ทำไวๆ <laughs> ตัวจะเอาจริงๆแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะแม่นไม่แม่นย้อนหลังนะแม่นอยู่ เลขเดียวก็คือเก้าเก้าศูนย์ ล่างไว้ที่หนึ่งสี่ ได้สาม ศูนย์บวกสาม ได้สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ สามบวกศูนย์เป็นสี่ ห้าแปด แปดห้า เก้าศูนย์สาม หก เจ็ด แปด มีแปดด้วยได้หลักร้อย นี่เราเอาแค่เลขเจ็ดหลักร้อยไปเข้าเก้าจ้อยให้ผิด นี่ก็คือ เจ็ดไม่มี เจ็ดไม่มี มีเก้า ก็คือแปด เก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม ตัวนี้นะคะ เลขสัญจรนะ อย่าลืมห้า สาม สี่ เลขสัญจรเนี่ย งวด งวดมันออกเก้าศูนย์สามนะ มันออกตัวนี้ บางทีมันก็จะติดเลขหน้านะคะ สี่สามห้านี้แน่นอน มันต้องมีภายในเลขรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้าย อาจจะติดมานะ เพราะว่าเลขสัญจร จะไม่เข้าห้าสาม หลักร้อยเราเอาไปที่ตัวไหนอ่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก มันมาที่เก้า หนึ่งไม่มี หนึ่งมาติดตรงนี้ ไปที่ แปด แปด เก้า ว่าจะแปดไหมนะ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด สาม ชอบไหมคะ แปด แปด เป็นสิบหก หกบวกสามเป็นเก้า ตัวนี้นะคะ <laughs> มันเข้าแต้มสามตัวนะเก้า แต่แต้ม ไม่เข้าสักงวดเลย งวดที่แล้วก็ไม่เข้า งวดที่แล้วเราเอาแต้ม สองเนาะ อันนี้แต้มเก้านะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกและเจ็ดแปดเก้า โอเคเลยตัวนี้สุดๆเลย แต่หาซื้อแล้วมันไม่ได้ ไปหาซื้อแล้วไม่มีเลย ตัวรองก็คือศูนย์ สี่นี่มันจะมาติดตัวนี้ หรือว่าจะสี่แปดสาม เลขสัญจร โอ้ยไม่อยากเอาปานใด แต่ไปหาซื้อตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ได้อยู่ สี่ห้าสาม สี่ห้าสาม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เน้นสุดๆ สามหาง สามหางจัดหมดเลยค่ะ สามหางจัดหมดเลย มันไม่ มันไม่เท่าไหร่ อย่างงวดที่แล้วเห็นไหม เราเอาแต่หนึ่ง เอา เอาเก้าสี่ เก้าศูนย์ทิ้ง ไม่ทิ้งหรอกแต่ซื้อน้อย ซื้อเก้าสี่แม้ ตัวละพัน ซื้อนี่ตัวละร้อย <laughs> หนาวในในไหม งวดนี้เหมือนกันนะ งวดนี้เหมือนกันแหละ ตัวนี้แหละจัดหนักจัดเต็ม แต่กันไว้นะคะ มันไม่แน่เลขสัญจร มันมาพี่น้องกันก็ได้ แปดเก้าอย่างนี้ แปดศูนย์อย่างนี้ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ดูคำเตือน เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า